ปื๊ด สมงามแท้นอ ค่ะพี่น้อง สวยค่ะ บ่ต้องยานมันบ่เกิดเด้อค่ะ เอานี้กับบ่หมดค่ะหังแพรหลายกว่าเก่า นี่โอ้ยสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะคะมื้อนี้ก็มาพอกันกับครัวบ้านๆของนางYENกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้เย็นพาพี่น้องมา เข้าป่านะคะ เข้าป่าป่าอยู่ค่ะเห็ดอย่างอื่นยังบ่ทันออกออกกะห่างๆค่ะเห็ด เอ่อเห็ดเห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่เห็ดรวมอะไรเงี้ยมันมันมันบ่พอสิได้คลิปก็เลยพาพี่น้อง อวยมาหาปลาอยู่ค่ะนะคะ คิดว่า น่าจะมีเห็ดขมนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นและติดตามกันนะคะว่า วันนี้เราจะได้เห็ดขมกันไหมนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่พอแล้วค่ะ มัน อยากห่างจังหน่อยแล้วค่ะ แต่ว่าบานแล้ว ดอกกำลังสวยกำลังพอกินเลย ขาใหญ่ค่ะค่ะ โอ้ สวยๆเลย นี่ เพิ่งเข้ามากับมันหมานะคะพี่น้อง ป๊าดพี่น้องกอนี่ไหมคะ ปื๊ด สมงามแท้นอ อุ้ย หัก ว่าสิยกให้พี่น้องเบิ่งไหม มันนั่น ยังก็งาใหม่มัน บีดไหมคะ มันทับไว้ สวยๆเลยค่ะ อืมขามันยาวเลยค่ะเนี่ย มันเป็นขี้ไทยเนาะ ไทยกบขามันก็จะยาวนะคะ ปาดออกเยอะๆเลยไม่ต้องเสียดายนะคะ มีดอกเดียวค่ะ แต่ว่า ขาบักไง มันต้องเปิดเอาด้วยค่ะ จังสิเห็น อุ้ย ดอกมันหล่นเหรอ พลอยค่ะค่ะ โอ้โห นี่ค่ะพี่น้อง สวยค่ะ บ่ต้องย้านมันบ่เกิดเด้อค่ะ เอานี้กับบ่หมดค่ะ หังแพร่หลายกว่าเก่า นี่โอ้ย อุ้ย ใกล้ได้เต็มตาแล้วค่ะ ดอกเดียวแต่ดอกบักใหญ่เลยค่ะ ปือโอ้ สองดอก